ชั้นสองโอเคนับ
สวัสดีครับผมนายชุติพงศ์ศิวราครับวันนี้ผมจะมาถ่ายใบงานที่หกนะครับ อุปกรณ์ครับมีเกจปรับคุณภาพลมนะครับ
ก็คนจะไปแบบ
วาล์วกันกลับสองตัวนะครับ วาล์วผ่านน้ำสอง
กูสอนอนุบาล
ทำงานด้วยมือกดกับด้วยสปริงนะครับสามตัวนะครับ
แล้วแบบกู
ได้นะครับนำลมนะครับเข้าสวิตช์ก่อน
กูเดินออก เดินออกมา ใช่แล้วแล้วถ้ามันเรียนส่งบอกว่า
ออกจากสวิตช์นะครับไปที่วาล์วกันกลับ
ส่ง
เหมือนกันนะครับอีกตัว
คนดูคนอื่นเขา ยี่สิบ
นำลมเข้าก่อนนะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ
วันนั้นที่เขาสอนเลยเขาบอกว่า
ไปที่วาล์วกันกลับ
รู้เคย
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงให้มาใหม่ ก็ไม่มา
มึงมึงเชื่อไหมตอนที่
ออกจากวาล์วกันกลับตัวแรกนะครับ
พวกกูเลิกเรียน เลิกเรียนเที่ยง
เข้าวาล์วกันกลับตัวที่สอง
ตอนเรียนเขาสอบ
แล้วก็นำลมนะครับ
มันไม่เกี่ยว
เข้าสวิตช์อีกตัวหนึ่ง
เออเสีย แล้ว
ออกจากสวิตช์อีกตัวนะครับ ไปที่วาล์วกันกลับ
เพื่อนไม่ได้โทร เรา
ตัวที่สอง
กู
ออกจากวาล์วกันกลับตัวที่สองนะครับ ไปที่สวิตช์ไปที่กระบอกสูบทางเดียวนะครับ
ที่มาปล่อยที่ พอเฉย เออ
เอาแล้วใครคันมาดีวะ
เมื่อกดสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับกระบอกสูบก็ทำงานครับ กดตัวที่สองครับก็ทำงานนะครับ ตัวที่สามก็ทำงานนะครับ ผมขอจบการนำเสนอไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ